ยินดีต้อนรับสู่เกม World of Tanks กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นและรีวิวรถถัง hellcat คันนี้เลยนะครับ ปืนที่ผมใช้อยู่นั้นผม อืมเป็นปืนแบบ damage สองร้อยยี่สิบห้า อัตราการยิง แปดจุดศูนย์ นัดต่อนาทีวินาที เจาะเกราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เกราะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามมิลลิเมตร ความเร็วอยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง การหมุนของป้อม ยี่สิบแปดจุดแปดสาม วินาที น้ำหนักประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบจุดยี่หก ตัน เวลาการเล็งของรถถัง hellcat คันนี้ สี่จุดสาม วิ การกระจายของกระสุนที่ หนึ่งร้อย เมตร ศูนย์จุดสี่ศูนย์ห้า ความเสียหายต่อนาที หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม หน่วย เวลาบรรจุ เจ็ดจุดห้าสาม เจ็ดจุดห้าสาม วิ การเจาะเกราะโดยเฉลี่ย เจาะเกราะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร เจาะเกราะผสมแข็ง สองร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตร ระเบิดแรงสูง สี่สิบห้า มิลลิเมตร ความเสียหาย ความเสียหายเฉลี่ย เจาะเกราะ สองร้อยยี่สิบห้า เจาะเกราะผสมแข็ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ระเบิดแรงสูง สองร้อยเจ็ดสิบ การหมุนของการหันปืน ขึ้น ยี่สิบ องศา ลง สิบ องศา การซ่อนตัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขนาดอยู่นิ่ง เราจะไปเล่น hellcat กันแล้วนะ ผมใช้ลายพรางที่ได้มาจาก บัตรผ่านตรงนี้ บางคนก็ไม่ใช้ ไม่โดน อืม
Enemy vehicle knocked out. That one didn't go through. One of our trucks is gone. We can't move. Track repair. Drive on. They're knocked out.
โอเคครับ เล่นจบไปแล้วนะครับ เราได้มาสองคิว แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย